เพื่อนทุกคนนะคะพบกับ Nancy We Love นะคะ ตอนนี้พาโซดาบาร์บี้มาทำบุญทำบุญมาไหว้พระที่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่แล้วก็มาทำทานด้วยมาให้อาหารปลา นี่เห็นไหม นางกำลังให้อาหารปลาปลาเยอะมากเลย คือแบบว่า แบบว่าไม่สบายใจไง เรื่องขับรถไปชนแมว เห็นพูดบ่นให้ฟังอ่ะ
ยังไม่ได้ชน
ชนไหม
เผื่อเผื่อไม่รู้ว่าชนหรือเปล่า
แต่มัน
แต่กลัวจะชนไง
คือร้องร้องห่มร้องไห้อ่ะสงสารแมวอ่ะแล้วคือวันนี้ก็คือแบบว่าอยากจะทำบุญใช่ไหมให้มันรู้สึกสบายใจ
ใช่ก็ไม่รู้ว่าชนหรือเปล่าแต่ว่าแบบไม่สบายใจไง ก็เลยอยากทำบุญมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้ไม่ได้ชนละกัน
อืม คือคือคือเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าไป ไปเหตุการณ์ยังไงมั่ง
งงอ่ะมันเร็วแบบเร็วมากมันเหมือนเหมือนความรู้สึกเหมือนมีแมวสีน้ำตาลเหมือนวิ่งกำลังจะวิ่งแล้วแบบก็ตกใจเหยียบแบบเบรกแบบแรงมากปึก คือแบบมันไม่ได้ถ้าชนอ่ะมันจะอารมณ์แบบว่ากึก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 มันไม่ใช่แบบนั้นแต่มันเหมือนแบบ ตึกหน่อยนึงโซดาก็ไม่รู้ว่าตึกเพราะว่าเบรกหรือตึกเพราะว่าชนอ่ะแต่ว่าเมื่อคืนกวางไปดูที่เกิดเหตุแล้วแบบ
อืม
บอกว่าไม่มีไม่มีศพไม่มีแบบซากหรืออะไรไง ไม่รู้กวางโกหกหรือเปล่าแต่ตัวโซดาก็ไม่สบายใจไง ก็เลยอยากทำบุญ
อือฮึเนี่ยแหละพามาทำบุญให้สบายใจเนาะรู้สึกดีขึ้นปะรู้สึกดี
ใช่ รู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ว่ากวางบอกว่าไปดูมาให้แล้วแหละแล้วก็มีแบบแฟนคลับมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็แบบว่าเออวันนี้แบบชวนแนนซี่มาแบบทำบุญด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ย
อืมเห็นดูเศร้าอ่ะเนาะ
ปุ๋ยร้องไห้จนตาบวมแบบปูด
เออตาบวมเนี่ยตอนนี้ตาบวมจริงๆอ่ะเฮ้ยสภาพ
ปูดมากอย่าถ่ายใกล้โซดาโซดาแบบโซมมาก
ใช่ อุ้ยยังไงก็ต้องดูสวยดูน่ารัก
ไม่ได้นอนเลยอ่ะ
เหรอ
เออขอบคุณเธอนะที่พาไปเพื่อนฉัน
จ้าไม่เป็นไรใจโอ้โหแบบส่ง message ข้อความไปแบบให้กำลังใจอยู่ว่าอย่าคิดอะไรมากคือจริงๆแล้วอ่ะมันมันเราไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ คือเราก็แผ่เมตตาให้เขา
แต่มันเสียใจไงที่เหมือนกับว่าแบบไม่ได้จอดดูอะเพราะว่าแบบมันกลัวจริงๆกลัวมาก
อืม อืม
คือโซดาเป็นคนที่แบบ คือออกแนววิตกจริตอะถ้าเห็นหรือหรือรู้ว่าทำหรืออะไรอะจะประสาทเสียนอนไม่หลับแบบหนักมากก็เลยแบบคือพูดไม่ถูกอะมันเสียใจตรงที่เราแบบ เราไม่ไปดูอะ
เอออย่าคิดมากมึงทำบุญ
เออเอาให้ไป
อีกคนนึง คือไม่ไม่ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอะไรมากมึง คือกูว่านะ ยังไงอ่ะมึงมาทำบุญวันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไปแค่นั้นน่ะ
อืมทำได้แค่นั้นให้รู้สึกดีขึ้น
คือเมื่อกี้ขับรถผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่เจอไม่เจอวี่แววไม่เจอซากศพอะไรเลยก็คิดว่าคงจะไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแบบไปเจ็บหรือไปตายที่อื่นหรือเปล่าแต่อย่าคิดอย่างนั้นเลยคิดอย่างนั้นยิ่งเครียดเอาแค่ว่าขอให้มันไม่เป็นอะไรขอให้แบบเราเบรกเสียงปึ๊กปึ๊กนั่นแหละ
เออ อืม โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนยังมีกูที่ให้กำลังใจมึง โอเคบ๊ายบาย